Football Ringside ใกล้ชิดกว่าใครในเรื่องฟุตบอลครับวันนี้พบกับผม Mr. แห้วเหมือนเดิมนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์การแข่งขันฟุตบอลที่มีในแต่ละวันครับคืนนี้ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนครับจะมีการแข่งขันพรีเมียร์ลีกคู่ที่น่าสนใจหนึ่งคู่นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันครับไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยครับสำหรับทั้งสองทีมครับเริ่มกันที่อาร์เซนอลนะครับเกมนี้จะยังไม่มีดาวิดลุยและก็คีแลนเทียนี่ครับที่มีปัญหาเจ็บเข่าครับก็ต้องใช้กรานิตชาก้านะครับถอยมาเล่นเป็นในตำแหน่งแบ็กซ้ายจำเป็นครับขณะที่แนวรุกมีข่าวดีนะครับมาร์ตินโอเดกาตอนนี้สลัดอาการบาดเจ็บข้อเท้ากลับสู่ทีมแล้วแต่ว่ามิเกลอาร์เตต้าครับก็น่าจะยังใช้บุกโยซาก้าครับลุยเกมรุกร่วมกับทางด้านของเอมิลสมิธโรและก็นิโคลัสเปเป้ครับเพื่อที่จะปั้นบอลให้กับทางด้านของอเลซองลากาเซตในการทำประตูแหละครับขณะที่ทางฝั่งเอเวอร์ตันครับฟอร์มหลังไม่เดียวซะเลยนะครับหกเกมหลังสุดท็อฟฟี่สีน้ำเงินสะกดชัยชนะไม่เป็นครับแล้วก็ยิงได้เพียงแค่สี่ประตูเท่านั้นเกมนี้คาร์โลอันเชลติก็ไม่มีทางเลือกมากนักนะครับในการจัดทัพกิฟี่ซิกูซันที่เบิ้ลสกอร์ได้นะครับในเกมเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อสัปดาห์ก่อนก็จะถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงเหมือนเดิมครับเพื่อที่จะคอยสอดประสานเชื่อมเกมระหว่างกลางกับหน้านะครับเล่นร่วมกับฮาเมสโรดริเกสครับในการปั้นบอลให้กับทางด้านของโดมินิกคาเวิร์ดเลวินและก็ริชาร์ลิสันเลยครับในการทำประตู ความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับเอเวอร์ตันก็คงเล่นสไตล์เดิมที่พวกเขาถนัดนะครับคือมาเน้นเกมรับไว้ก่อนแล้วก็หาจังหวะคอยสวนกลับขณะที่อาร์เซนอลก็มีสไตล์ที่รุกเร้าพยายามที่จะทำประตูได้หลากหลายรูปแบบอยู่แล้วนะครับมีโอกาสที่อาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะเอเวอร์ตันได้ครับแต่ว่าคู่นี้สกอร์ไม่น่าจะยิงกันเยอะนะครับมีสิทธิ์ที่อาร์เซนอลจะเบียดชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูการแข่งขันฟุตบอลที่จะเตะกันในคืนวันนี้ครับอีกสองลีกที่น่าสนใจครับบุนเดสลีกาเอาส์บวกจะเปิดบ้านเจอกับ เอฟ ซี โคโลนครับแพ้บ้าครับเพิ่งจะได้กำลังใจมานะครับจากการเปิดบ้านเอาชนะรองจ่าฝูงอย่างอาเบไลซิกมาสองต่อหนึ่งเกมนี้ไปเยือนเอาส์บวกก็จริงแต่ว่ามีโอกาสที่โคโลนจะบุกไปหยิบแต้มกลับมาได้นะครับอยู่ที่ว่าจะหนึ่งหรือสามเท่านั้นแหละครับขณะที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับซาเดแรงจะเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมักเซทีมฟอร์มแรงนะครับแต่ว่าเกมนี้หลายคนมองว่า โอ เอ็ม ได้เปรียบอยู่พอสมควรแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับซาเดแรงเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีครับแล้วก็สิบเกมหลังสุดของแรงนี่แพ้แค่นัดเดียวครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลถ้วยนะครับที่แพ้กับวาลองเซียนเกมนี้ครับมีโอกาสที่ทางด้านของซาเดแรงจะพิสูจน์ตัวเองนะครับยันเสมอโอลิมปิกมักเซได้เหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน่อยนะครับว่าวันนี้ Mr. แห้วชี้ชัดไปที่ตัวใดบ้างนะครับพี่เบลลี่ครับมองว่าอาร์เซนอลน่าจะบดเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ครับขณะที่บุนเดสลีกาโคโลนบุกไปเยือนเอาส์บวกก็จริงแต่ว่าน่าจะมีแต้มกลับออกมาครับอยู่ที่ว่าจะชนะได้หรือเปล่าแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสซาเดแรงมีโอกาสที่จะเสมอกับโอลิมปิกมักเซสูงทีเดียวครับก็อย่าลืมครับแฟนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Football Ringside ใกล้ชิดกว่าใครในเรื่องฟุตบอลครับที่จะเกาะติดข่าวสารประเด็นสำคัญมาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็มีวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลให้ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้ใน ทุกๆวันครับ